ดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาเอาทรายครับ อยู่บ่อทรายนะจ๊ะ พอดีว่าผมไม่ได้ทำคลิปเด้อหลายวัน ยุ่งๆครับ ช่วงนี้ แต่ตอนเนี้ยบ่อทรายต่อคิวอยู่ฮะ พื้นแห้งแล้วนะฮะตอนนี้อยู่บ่อทราย คงจะหมดฝนแล้วมั้งคิดว่านะฮะ เดี๋ยวเขาบอกว่ามีพายุเข้าอีกหรือเปล่า แต่ทรายตอนนี้ทรายสวยนะครับ แต่ว่าวันนี้รถเยอะมาก บ่อทรายมันจะมีอยู่สองบ่อนะ บ่อทรายแดงกับทรายดำ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นบ่อทรายดำอยู่ อยู่ตรงเลี้ยวขวาข้างหลัง ตรงนั้นเป็นบ่อทรายดำ ทรายมันจะออกดำๆ ทรายแดง ทรายแดงขาวตรงนี้จะเป็น จะเอา เอาไปลงแผ่นซีแพคนะฮะ ดูรถคันหน้าสิ เขาออกได้หรือเปล่า แต่ว่ามันจะเป็นร่องดินนิดนึงนะฮะ ดินไม่มีกำลังเลย ดับแล้วข้างหน้า กำลังนะครับ เข้าร่องทรายนะเนอะแต่ดีนะ มัน มันไม่มีฝนถ้าเกิดมีฝนละยุ่งเลย ดูร่องทราย ร่องทรายตรงนี้ค่อนข้างจะเละนะฮะ เป็น โอ้กันชนหน้าสงสัยกันชนหน้าแต่ทรายสวยมากนะ เดี๋ยวลงเอานี้ไปให้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถ่ายคลิปให้ฟัง เอาตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน แต่จะไลฟ์ตอนที่ว่าออกบ่อเป็นสองตอนแล้วกัน เดี๋ยวมันยาวเกินไปนะฮะ